สวัสดีครับ ก็มาพบกับช่องเทโรกราฟสำหรับคลิปนี้ก็จะมาพูดคุยถึงข่าวลือต่างๆของ Kamen Rider GOTCHARD แล้วก็ Kamen Rider Geats ที่ออกมาในช่วงนี้นะครับ ซึ่งก็ต้องขอย้ำกันเหมือนเคยว่าเป็นแค่ข่าวลือเท่านั้น อาจจะจริงหรือว่าโม้ไปเลยก็ได้ แต่ก่อนจะไปข่าวลือก็มาเริ่มกันที่เรื่องที่ยืนยันกันแล้วอย่างโลโก้ของ Kamen Rider GOTCHARD ที่ออกมาจากการจดทะเบียนสินค้า รูปลักษณ์ก็ต้องบอกว่าเหมือนกับที่เคยหลุดออกมากันเป๊ะ แต่ก็มีรายละเอียดเพิ่มเติมไฮไลท์ขึ้นมาอีกนิดหน่อยสลับแบบนี้จะยังเป็นขาวดำอยู่ แต่เวลาใช้จริงก็จะเป็นรูปสีนะครับ ถัดมาก็เป็นรูปที่มีคนบอกกันว่ามาจากคลิปการเล่น Driver ของ GOTCHARD ซึ่งจากรูปนี้เราก็จะเห็นลักษณะของไฟ และก็ค่อนข้างชัดว่าด้านหลังการ์ดทั้งสองใบจะไปประกอบกันเป็นหมวก ซึ่งหมวกก็น่าจะเปลี่ยนไปตามฟอร์มต่างๆ ถ้า combo ตรง หมวกซ้ายขวาก็จะมีรูปแบบเหมือนกัน combo ที่อยู่ในรูปนี้ก็บอกกันว่าคือโอโดริปะหรือนักเต้นที่มีหมายเลขสองและคาแมนทิสหรือตั๊กแตนตำข้าวที่มีหมายเลขแปดจากรูปวิธีการเล่นนี้ผมก็รู้สึกว่าตัวสัญลักษณ์ที่เป็นรูปหน้าไรเดอร์ก็ดูจะมืดกันไปนิดนึง แต่ก็ไม่แน่นะครับพอออกมาเป็นของจริงก็อาจจะดูดีเลยก็ได้สำหรับตัวการ์ดก็จะมีชื่อเรียกว่า Rice Chemi Trading Card ซึ่ง combo ที่มีข้อมูลออกมาเพิ่มก็คือ สเก็ตบอร์ดและโชกุน ส่วนอีกอันก็คือมดกับนักมวยปล้ำ ถัดมาก็เป็นข่าวจากตารางของเล่นกันบ้าง อย่างแรกก็คือไรเดอร์คู่ปรับของเรื่องนี้จะมีความคล้ายกับมาชินเชสเซอร์ที่ไม่ใช่ไรเดอร์และใช้อาวุธในการแปลงร่าง ถัดมาหลังอัปเกรดของคาเมเดอร์ก็ชาร์ดก็จะมีอาวุธคือดาบ ซึ่งนอกจากตัวละครที่เป็นคู่ปรับแล้ว ก็ยังจะมีไรเดอร์คนที่สามซึ่งเขาจะมีเข็มขัดในการแปลงร่าง และก็จะมีอาวุธก็คือปืนจรวด ทีนี้หนึ่งในความน่าสนใจของไรเดอร์คนที่สามก็คือตัวนักแสดงที่จะมารับบทนี้ ซึ่งถ้าฟังจากชื่อ ผมก็คิดว่ามันดูไม่ค่อยน่าเชื่อกันสักเท่าไหร่เลย แต่ก็เอาเป็นว่าอย่าเพิ่งคิดอะไรกันไปมากละกัน ซึ่งคนที่จะมารับบทไรเดอร์คนที่สามนี้ก็คือ คุณมาซาฮิโร่ อิโนเอะผู้รับบทคารุยะซึกาสะหรือคาเมเดอร์ดีเคดนั่นเอง ทีนี้คำถามต่อมาก็คือ เขาจะรับบทเป็นตัวละครใหม่ หรือเป็นคาเมเดอร์ดีเคดเลย ถ้าเป็นตัวละครใหม่ ผมว่ามีสิทธิ์เป็นไปได้มากที่สุด เพราะว่าในซีรีส์ไรเดอร์ก็มีการใช้นักแสดงซ้ำบ่อยกันไป อย่างเช่นคุณโคเฮทาเคดะที่เคยรับบทในคาเมเดอร์คิบะก็กลับมารับบทอีกครั้งในคาเมเดอร์บิลเหมือนกัน แต่ที่ผมจะดูติดใจก็คือ คุณมาซาฮิโร่ค่อนข้างมีภาพลักษณ์ของตัวละครเด่นชัดกันมากๆ ประมาณว่าเห็นหน้าเขาก็นึกถึงแต่ซึกาสะอย่างเดียว ก็ไม่แน่ว่าคุณมาซาฮิโร่อาจจะอยากสลัดภาพพจน์เก่าโดยการรับบทใหม่ก็ได้ แล้วถ้ากลับมาเป็นดีเคเลยล่ะ จะเป็นไปได้ไหม ผมว่าก็เป็นไปได้นะครับ เพราะก็อตชาร์ดเองก็มีธีมเป็นการ์ดเหมือนกัน แต่ผมว่าตัวเลือกนี้น่าจะดูยากกันไปสักหน่อย เพราะถ้ามาจริงดีเคดก็จะมาขโมยซีนก็อตชาร์ดกันทันที และในข่าวก็ยังบอกกันอีกว่าไรเดอร์คนนี้จะมีรูปลักษณ์ใหม่แตกต่างจากดีเคดเลย ซึ่งก็มีการแง้มๆมาว่ายิ่งกว่า Complete ยี่สิบเอ็ด อีกนะครับ จริงๆเรื่องข่าวการกลับมาของคุณมาซาฮิโร่ผมเองก็ยังไม่เคยเชื่อกันสักเท่าไหร่ แต่ในช่วงสองวันที่ผ่านมาจู่ๆคุณมาซาฮิโร่ก็ได้ทวิตคำว่าดีเคดขึ้นมา และนอกจากนี้ในช่วงการสตรีมเกมของเขาก็ได้มีผู้ชมถามกันเข้ามาว่าผมได้ยินข่าวลือว่าอิโนอุเอะซังจะมาปรากฏตัวในคาเมเดอร์ก็อตชาร์ดใช่ไหม ซึ่งคุณมาซาฮิโร่ก็ได้ตอบว่าผมจะไม่มีวันบอกคุณกันแน่ๆ ซึ่งจากลักษณะการตอบที่ไม่ได้ปฏิเสธกันแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็ทำเอาแฟนๆมโนกันไปว่าหรือนี่จะเป็นการบอกใบ้แบบไกลๆว่าเขาจะได้มีบทบาทในก็อตชาร์ดกัน หรือสุดท้ายอาจจะไม่มีอะไรก็ได้ แค่พูดเล่นกันไปเฉยๆ ถัดมาก็จะเป็นบทนำของเรื่องนี้คาเมเดอร์ก็อตชาร์ดเริ่มออกอากาศวันที่ สาม กันยายน ปี สองพันยี่สิบสาม ในปี สองพันยี่สิบสาม ประวัติศาสตร์หน้าใหม่ของคาเมเดอร์ที่ถูกเขียนขึ้นอย่างต่อเนื่องคาเมเดอร์ก็อตชาร์ดผู้ที่อุทิศให้กับการ์ดเกมและคาเมเดอร์คนใหม่ก็ได้ถือกำเนิดการ์ดเกมที่แพร่หลายนั้นมีจิตวิญญาณสัตว์ประหลาดได้ถือกำเนิดนอกจากสัตว์ประหลาดนั้นก็คือฮีโร่ผู้ต่อสู้ด้วยการ์ดศัตรูลึกลับที่เกิดจากการ์ดที่ดูธรรมดาการ์ดบัสเตอร์พวกมันมาจากที่ไหนกันการ์ดเกมที่ได้รับความนิยมอย่างมากในเมือง Battle Soul แต่เดิมแล้วการเล่นเกมมีเพียงสองคนที่ใช้การ์ดที่ภาคภูมิใจในมือของตนเองเพื่อเอาชนะศัตรูหรือรับคะแนนมากขึ้นเพื่อแข่งขันกับผู้เล่นคนอื่นและมุ่งสู่ชัยชนะในที่สุดอย่างไรก็ตามวันหนึ่งเสียงของวิญญาณได้ดังออกมาจากการ์ดและสัตว์ประหลาดที่น่ากลัวก็ได้ถือกำเนิดขึ้นสัตว์ประหลาดที่เข้ามาใกล้ขึ้นเรื่อยๆทำให้มนุษย์กลายเป็นการ์ดอย่างต่อเนื่องมนุษย์ที่เคยสามารถควบคุมการ์ดได้กลับกลายเป็นสิ่งมีชีวิตที่ถูกควบคุมเพื่อช่วยชีวิตมนุษย์ฮีโร่ที่ใช้การ์ดในมือต่อสู้กับสัตว์ประหลาดได้ถือกำเนิดขึ้นการจับคู่การ์ดแบบต่างๆเพื่อเอาชนะสัตว์ประหลาดที่เหมือนกับเกมกระดานเกมแห่งไหวพริบที่คาดเดาไม่ได้กำลังจะถูกหลอมรวมเข้ากับคาเมเดอร์ถัดมาทางฝั่งคาเมเดอร์กีสกันบ้างกับรายชื่อการจดทะเบียนชื่อของเล่นใหม่ซึ่งชิ้นแรกก็จะมีชื่อว่า ดี เอ็กซ์ Jirion Final Driver ซึ่งพอชื่อนี้ออกมาหลายๆแหล่งข่าวก็คาดเดากันว่าหรือคนที่ใช้จะคือจิตโตะและเขาก็อาจจะกลายเป็น last boss ของเรื่องคาเมเดอร์กีสแต่แหล่งข่าวอีกเจ้าของผมก็บอกกันว่าจริงๆแล้วคำว่า Jirion น่าจะเขียนว่าซิลเลียนซะมากกว่าพอเปลี่ยนเป็นคำว่าซิลเลียนก็จะคนละอารมณ์เลยนะครับกลายเป็นดูมีความเป็นเซโรวันขึ้นมาทันที ทำให้มีความเป็นไปได้ว่าของเล่นชิ้นนี้น่าจะเป็นของ Kamen Rider Outsiders หรือที่ผมคาดเดาว่าคือเข็มขัดเซนไดรเวอร์ของ Kamen Rider เซนนั่นเอง ถัดมาก็จะเป็นสินค้าในลาย Premium ดี เอ็กซ์ ซึ่งชิ้นแรกก็คือ Premium ดี เอ็กซ์ Magnum Boost Buckle Set ชิ้นที่สอง Premium ดี เอ็กซ์ Zombie Buckle ชิ้นที่สาม Premium ดี เอ็กซ์ Beat Buckle และชิ้นที่สี่ ที่ดูจะเป็นประเด็นที่สุดก็คือ Premium ดี เอ็กซ์ Ninja Buckle Light and Dark พอเห็นรายชื่อหลายๆคนก็อาจจะคิดกันเลยว่าหรือไทคูนกำลังจะได้มีร่างฟอร์มใหม่แต่แหล่งข่าวของผมก็บอกว่าอย่าเพิ่งตกใจกันไปลองสังเกตกันดีๆว่ารายชื่อ Premium ดี เอ็กซ์ ที่ออกมาก็ต่างเป็นร่างฟอร์มพื้นฐานของเหล่าไรเดอร์ทั้งนั้นถ้าจู่ๆไทคูนจะมีร่างฟอร์มใหม่โดดมาอยู่คนเดียวมันก็คงจะดูแปลกๆกันดังนั้นจริงๆแล้วรายการนี้ก็บอกกันว่าก็คือ Premium ดี เอ็กซ์ Ninja Buckle ธรรมดานี่แหละแต่ทำไมถึงมีคำว่า Light and Dark ต่อท้ายก็ยังไม่เคยแน่ใจกันเหมือนกันและอีกสองรายการสุดท้าย Kamen Rider Sound ไอ ดี Core ชุดที่สาม พังแจ็ค and ดาแพนและ Kamen Rider Sound ไอ ดี Core ชุดที่สี่ นาจิสเปโร่ and ฮาคุบิเรียกว่าดาแพนมีบทช่วงแรกกันไม่เยอะแล้วก็ช่วงท้ายที่เพิ่งมีข่าวว่าจะกลับมาแต่ได้มีไอเทมเสียงนักแสดงกันแล้วก็คงเรียกได้ว่าเป็นเด็กเส้นอยู่เหมือนกันนะครับส่วนนาจิสเปโร่ก็ไม่น่าแปลกใจเพราะไดจิก็เป็นอีกหนึ่งลูกรักของคนเขียนบทเรื่องนี้ก็ว่าได้และก็ขอย้ำกันอีกทีว่าเรื่องราวทั้งหมดก็เป็นแค่ข่าวลือเท่านั้นอาจจะจริงหรือว่าโม้ไปเลยก็ได้ยังไงก็อย่าเพิ่งรีบเชื่อกันแล้วคนอื่นๆมีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้างคุณมาซาฮิโร่หรือคาเมเดอร์ดีเคดจะได้กลับมาในคาเมเดอร์ GOTCHARD กันหรือไม่แล้วถ้ามาจะเป็นตัวละครเดิมหรือตัวละครใหม่ก็ลองมาพูดคุยกันในด้านล่างนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณสำหรับการรับชมไว้พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ